เมื่อสักครู่เนี่ยเราเชลได้เรียนถึง การ how to get along อย่างเช่นจับจูงอ่ะลองจับจูงดูนะครับ ลองจับจูงลีโอจะขี้เกียจนิดนึง
อ๋อเหรอคะ
ขี้เกียจแต่ว่าทั้ง ranch เนี่ยทั้ง ranch เนี่ยทุกๆตัวเนี่ยลีโอเร็วกว่าเขาหมด
เอาจริงเหรอพี่
Keep walking, keep walking straight ahead ตรงไปตรงไปให้วงใหญ่ๆเลยครับผม
ครับ
นะครับอย่ารังเกียจอย่ารังเกียจครับ เดินชิดๆไว้ดีครับอย่ารังเกียจครับ Say whoa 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 โอเค
ว้า ว ว้าว
แล้วก็ตบแผงคอเบาๆ ขึ้นตรงๆครับ991โอเคนะครับ feeling ความรู้สึก เมื่ออยู่ข้างล่างกับความรู้สึกอยู่ข้างบนคนละรู้สึกทีนี้ เรื่องแรกที่บอกคือ balance อยู่หาตัวเอง ตรงไหมนั่งตรงกลางไหมขามิเชียวเท่ากันไหมก่อนอื่นเนี่ย นี่จะเป็น shortcut shortcut คือทางลัดที่ทำให้คุณขี่ม้าเร็วที่สุด
ค่ะ
นะครับลองดูนะครับ นั่งให้ตรงกึ่งกลางเอามือจับไว้ก่อนก็ได้นะครับนั่งให้ตรงกึ่งกลางเสร็จปุ๊บหลังแอนดีกดน้ำหนักทิ้งน้ำหนักลงที่ส้นขวา 50% ซ้าย 50% นะครับให้ตรวจสอบดูว่า โกลนด้านซ้ายและโกลนด้านขวาเท่ากันไหมอันนั้นคือจะเป็นที่มาของ correctly balance correctly balance คือการทรงตัวที่สมบูรณ์แบบ
เท่ากันครับ
exactly นะครับ โอเคทีนี้
ค่ะ
saying about the how to move the horse ทำยังไงถึงทำให้ม้าเคลื่อนตัวมันมีอยู่ 3-4 วิธีนะครับการให้ม้าเคลื่อนตัวคือทำเหมือนเราอยากจะไปข้างหน้าทำเหมือนเราอยากจะวิ่งไปข้างหน้าเช่นใช่ บวกกับน่องช่วงนี้ถึงช่วงนี้นะครับบีบเข้าหาม้าทั้งสองข้าง and say การทรงตัวยังอยู่ที่ส้นทั้งสองข้างให้ balance ให้เท่ากัน string your leg straight your back balance your weight ให้ขวา 50% ซ้าย 50% ตัวเราอยู่กึ่งกลางสวิงจากข้างหลังมาข้างหน้า
ค่ะ
You got it? ทีนี้ลองเอามือกอดอกดูนะครับลองเอามือกอดอกดู เอามือกอดอกดูนะครับเอามือกอดอกดูนะครับ อยู่ได้นะครับปล่อยเอวตามสบายแต่ตัวลำตัวนั่งลงไปเต็มที่นะครับมีแต่เอว มีแต่เอวเท่านั้นที่เคลื่อนไหว Say whoa
ว้า
whoa
ว
ดีป่ะคุย
ดีมากลูกเลียว
โอเค
good boy
And when you say whoa เมื่อไรก็ตามที่คุณพูดเนี่ย seat on your pocket pocket คือกระเป๋าหลัง
ค่ะ
seat คือ yes พอ you say whoa ฟุบ
อืม
okay and now move the horse มือวางบนขาเอามือกอดอกก็ได้นะครับ อย่าให้เอามือกอดอกเพราะว่า the next step ในลำดับต่อไปมิเชลที่มิเชลต้องทำคือมิเชลจะต้องจับบังเหียนนี่จะเป็นขั้นตอนของการฝึกให้อยู่บนหลังม้าเพื่อให้พร้อมที่จะจับ สายบังเหียนนะครับหากคุณยังจับไอ้ตรงจุดที่คุณจับเหนี่ยวขึ้น หรือจับเหนี่ยวลงนะครับ ก็จะทำให้ คุณกังวลอยู่ตรงนี้
อือฮึ
ไม่สามารถบังคับม้าไปซ้ายฉะนั้นตอนนี้อยู่ในช่วงของการทดสอบตัวเองพิสูจน์ตัวเองว่าสามารถอยู่บนหลังม้าได้ โดยไม่ได้ต้องจับอะไรพร้อมที่จะจับบังเหียนนะครับ
ค่ะ ครับ
Say whoa
ว้า
whoa sit in your pocket
ว ขอบคุณมากค่ะลีโอ
โอเค
Thank you for being a good horse.
ทีนี้ Western Horseman หรือการขี่ม้าแบบ Western สายบังเหียนมันจะเป็นเขาเรียก split rein split rein คือสายบังเหียนแยกนะครับ
ค่ะ
เราก็จะรวมให้มันเป็นสายเดียวกัน ข้อดีและเสน่ห์ของ Western Horseman หรือการขี่ม้าแบบตะวันตกเนี่ยม้าถูกให้ฝึกมา neck rein คือถูกบังคับม้า
จากคอ
จากคอได้นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยอยากให้การขี่ม้าที่สักครู่อีกสักครู่เนี่ยที่มิเชลจะเอาไปขี่ใน trail เนี่ย ขี่ม้าแบบ Western การจับแบบ Western คือจับคว่ำมือตามมือที่เราถนัด ทางนี้ก็ไปทางนี้นะครับ บวกกับมิเชลฟังให้ดี ถ้าอยู่ไปทางฝั่งที่อยู่จะเลี้ยวฝั่งโน้นอยู่เปิดขาฝั่งโน้นเปิดขาคือ เปิดขาอย่าให้ขาโดนลำตัวม้าแต่ขาข้างนี้อยู่กด
อ๋อ อ๋อไม่ต้องกระแทก
โอเค เอาไม่ต้องแทรกกดเข้าไปแล้วมันก็จะไปทางโน้นทีนี้ and do the opposite ดูทำตรงกันข้าม
ก็จะไปทางซ้าย
เมื่อคุณมาฝั่งนี้ and close the other one
อืม
got it โอเคจับ
ก็คือถ้าจะเลี้ยวซ้ายคือ
จับจับจับมือเดียวแล้วอีกมือหนึ่งก็ you ถนัดฝั่งไหน
ขวาค่ะ
โอเค something like this โชว์มัน ไปเดินเลย โอเค got it you got it โอเคนะครับ
ครับ
ขากดน้ำหนักลงที่ส้น ปลายเท้าชี้ขึ้น หลังตรง ขาตึง ดีครับ เอวเอวสไลด์ไปตามจังหวะ เอวต้องคอยกระตุ้น เอวกระตุ้น อย่ามิเชลอย่าแกว่งขาครับ จะดูไม่สวย
โอเค
แต่ส้นเท้าโอเคแล้วครับ ส้นเท้าโอเคนะครับ ทีนี้ อย่าลืม sit on your pocket นะ say whoa
ค่ะว้า
whoa
ว
เจ๋วว่ะ
แจ๋วข้างค่ะพี่
โอเค โอเคอ่ะทีนี้ปลดมือมาให้รางวัลนิดนึง โอเค
<laughs> ขอบคุณมากค่ะลีโอ
โอเค โอเค ทีนี้เราขออีกรอบหนึ่งก่อนที่เราจะออกไปเที่ยวข้างนอกนะครับ
ครับ
ครับ สาย communicate number three rhythm where you move your hip
ค่ะ
communicate from your hand to the horse bit ถึงเหล็กปากม้า ฉะนั้นเนี่ยอย่าให้ตึงไป อย่าให้หย่อนไป ตึงไปม้าก็เจ็บเหมือนขับรถแล้วเหยียบดึงเบรกเบรกมือไว้
ค่ะ
นะครับ อย่าให้หย่อนไป ถ้าหย่อนไปม้าไม่รู้สึกเลย คุณก็ไม่ได้เป็น boss คุณเป็น box
อือหือ
เข้าใจไหมฉะนั้น you จะต้องกุมไว้ให้เป็น boss
แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะ เคี่ยนนะคะเคี่ยนบล็อกเนี่ย
you got โอเคนะครับ ทีนี้ move your horse Your eye, your back. Swing your hip, push your hip. การเคลื่อนการ กระทันเอวไปข้างหน้าการให้เอวเราเคลื่อนไหวไปตามเอวม้าทำให้ม้ารู้ว่าเราต้องการให้ม้า keep going ให้ม้าเคลื่อนตัวต่อไปเคลื่อนตัวมันเป็นภาษากายนะครับ
ค่ะ
และใช้เสียงด้วยใช้เอวกระทันไปข้างหน้าตามจังหวะนั้นนะครับ Great, you're doing good. ทำได้ดีมากนะครับทำได้ดีมากนะครับ
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์บีอิงอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้